สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กับพาครอบครัวมาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ
อีหยังคือว่าไทยอีหยัง
ไปครับ
ไป
จะพาไปเที่ยววัดกันครับผม
รถมาทางนี้ลูก พ่อรถ
จะพาขึ้นไปชมวิว สวยๆครับผม ด้านบนครับ วันนี้พี่ฟิวลิปกับ น้องใบหม่อนจะพาไปเที่ยว
เอาผมมาค่ะน้องบอกกะ
เที่ยวไหนลูก พี่จะพาพ่อไปเที่ยวไหนวันนี้
เอาผิดเอาถือ
ให้แม่ถืออันใหญ่ให้แม่ถืออันใหญ่
มากัน
ไป เลยไปกัน
รถมันรถโดยสาร
ตอนนี้ก็มาถึงจุดคัดกรองครับผม ก่อนจะขึ้นรถครับผมก่อนจะขึ้นไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นต้องคัดกรองก่อนครับ
พ่อเอาล่มลูกเก็บไว้หน่อย
เราก็จะไปรอขึ้นรถครับ นี่ก็ ขึ้นรถแล้วครับผม ขึ้นรถหมายเลข6ครับผม ไปขึ้นไปเลย
มีแค่เราแค่นี้เหรอ
อุภัยแสน ใกล้นะ20 บาท
ฟิวเล
นายวสันต์
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดถ้ำผาแด่นเป็นที่เรียบร้อยครับผม
วรหา พร้อมครอบครัวนะครับ100 บาท
นี่ครับนี่คือแผ
คุณลำดวน ทินาเทศ
นที่ของวัดถ้ำผาแด่นครับ
พร้อมครอบครัวจากหนองคาย100 บาท
ถือร่มเอาเด็ก
นางบัณฑิต นาง ก็มีแต่ความสุขความเจริญนะมีกินมีใช้บ่อึดบ่อยากบ่คัดบ่สนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร
ไงครับ ฟิลิ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น
ปกับใบหม่อนจะไปเที่ยวไหนลูก
พ่อต้องถ่ายขึ้นไป
ปรารถนา ทุกท่านทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุ ท่านนามสกุลพรหมจันทร์เนี่ยเป็นนามสกุลข้าราชการหลายท่านหลายคนเนาะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคุณครูบาอาจารย์ นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีพันตำรวจโทพงศักดิ์พรหมจันทร์นะซึ่งท่านก็เป็นรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน23ค่ายศรีสกุลวงศ์
เป็นครับ โอ้โหเป็น น่ามาเที่ยวมากเลยครับ
ผมวงความครอบครัวจากกาฬสินธุ์100
ตอนนี้ก็มาถึง
บาท
จุดด้านบนของวัดถ้ำผาแด่นแล้วครับ
นางสาวนิรมน นะครับนางสาวนิรมน
บายบายวันนี้พี่ฟิลิปกับน้องใบหม่อนพามาเที่ยวครับ
วาจาศรี
ไปเดินไปลูก
จากกาฬสินธุ์นะครับ100 บาท อนุโมทนาสาธุสาธุนำเด้อถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิดพลาดประการใด
ไป
พ่อก็ไปถ่าย
ก็ต้องขอกราบแต่ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันเยอะๆเนาะยิ่งวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยเป็นวันที่เราจะต้องทำบุญสร้างกุศลนะครับ
นี่ก็จะเป็นจุ ดไหว้พระอีกจุดหนึ่งครับผม ครับ
วันอาสาฬหบูชา ปีหนึ่งมีละครั้งหนึ่ง
เราก็จะทำบุญก่อนนะครับ
นะครับปีหนึ่งปีครั้งหนึ่งปีละครั้ง เราได้มีโอกาสได้มาทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชา แล้วก็เนื่องในวันเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับผม
ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน
เราก็จะเอาดอกไม้นะครับ
เข้าพรรษานะครับ
เราก็ทำบุญแล้วเราก็เอาดอกไม้ไปไหว้พระครับผม
เพราะฉะนั้น หลายๆคนหลายๆท่าน
ไปเด็กๆเอาดอกไม้เลยลูก
ที่เดินทางวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้มีโอกาสนะครับได้มาทำบุญที่วัด
หยิบเอาดอกไม้เร็ว
สวยๆวัดดีๆแห่งนี้นะครับในการที่เราจะทำบุญบางคนบางท่านเนาะสายบุญต่อเลยนะครับขออนุโมทนาสาธุกับนายคมสันฤทธิผง
หยิบเอาหยิบเอา เด็กๆกราบเลยลูก เอากราบเร็ว
ฤทธิ
เราก็จะเดิน
นางปวีนามีภักดี
ไปดูน้ำตกครับผม
ความครอบครัวจากบุรีรัมย์นะครับ100 บาทสาธุ
ใบหม่อน
ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะ
พี่ได้ไปไหนลูกไปดูน้ำตกเหรอ
อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแก่
ระวังลื่นนะลูกระวังลื่นนะ
เรียบมาถ่ายรูปให้แม่หน่อย
ท่านพร้อมครอบครัว และนามสกุลเทียสานี่ก็อยู่แถวอำเภอโคกศรีสุพรรณก็เยอะนะครับ
ระวังลื่นด้วยลูกมาเร็ว
บ้าน โดนน้ำคำบ้านพรมศรีธาตุเนาะ
ถ่ายให้แม่หน่อย
แล้วก็อยู่ตำบลแรกนาท่มโคกศรีสุพรรณ
ถ่ายรูปคุณแม่หน่อย
นามสกุลเทียสานะครับแล้วก็อดีตนายกอบต
อะไรลูก
ธาตุนวีนี่ก็นามสกุลเทียสาเหมือนกัน
ไปไหน ไป
ได้หรือยังนี่ลูก
ถือว่าเป็นนามสกุลดังนะครับ
เดินไปลูกเดินไป
เป็นนามสกุลดังก็วันนี้คุณรวิวันก็มาร่วมเป็นเจ้า
เอาไหล
จากอเมริกาครับอนุโมทนาสาธุกับ
มาถึงที่พักแล้วครับ จุดพักครับ
คุณแม่นวลจันดาพันธ์นวลจันดาพันธ์พร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานี100
เอาลูกนั่งก่อนเร็ว
บาทสาธุ
พักก่อนพักก่อน
คุณสุทิพย์กาพันธ์พร้อมครอบครัวจากอุบลราชธานี100 บาท
ไปเดินไปลูกไป
โมทนาสาธุเด้อขอมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่า
ไป ตรงที่ร่มก่อนไปเดินขึ้นข้างบนไปมันไปเร็ว
ขอให้สมเจ้าปรารถนา
เดินดีๆลูกเดี๋ยว
การงานที่เข้าหน้าการเงิน
ล้มนะลูกเดินดีๆนะ
เป็นจะถ่ายมากเลย
การท่องไปได้ไม่ปากปุตุปี
ไปเดินไปลูก
คือเสียงเบิด คือเสียงสีดังโด่งเด้อเรื่องบุญสั่งกุศลสั่ง
ระหว่างพักครับผม
เอาน้ำไหมน้ำ
พาเด็กกินโค้กก่อนครับ
มีแต่ความสุขความเจริญอายุวัน
กลัวหายนะ
นะ สุข
ได้ฝากเขาไว้
สารสมบัติมีแก่ท่านของครอบครัวนะครับ เยี่ยมเลยเรื่องนี้นะครับเป็นประวัติเริ่มแรกที่พ่อได้
พี่ฟิลิป กับพี่ใบหม่อนพามาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นวันนี้ไปลูก
ปฏิบัติธรรม เริ่มต้น
กันแล้ว
นะครับ
เดินดีๆนะลูก
โอ้ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาจากสุนทร
จับมือกันเดินนะ
พ่อเปล่า นะครับแต่เพราะฉะนั้นถือว่าเจ้า
เดินดีๆมาเร็ว
งานระบาย งานระบายของท่านคือสีสันป่าของเรา
ทางนู้นนะคะลูก เดินลอด
ไปเดินฝั่งโน้นไปเดินลอด
เนาะ
ซุ้มพญานาคไปลูก
น้ำโตเห็นแบบนี้อันว่าผมเป็นสาเจ้าเรียนใหม่
ไปเลย ไปโยนเหรียญด้วยมีโยนเหรียญด้วยลูก พี่ลิปจะโยนเหรียญไหมกับพี่ใบหม่อนนะ โอ้พี่ลิปเป็นพี่ใบหม่อนเป็นน้องไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลกเหรียญนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่
ครอบครัวคุณเจนจิราลุนละวง
จุดโยนเหรียญนะครับ เป็นจุดโยนเหรียญเสี่ยงทายครับ
คุณทินกร นะครับคุณ ลุนบัวบาน
ฟิลิปกับใบมอนโยนก่อนลูกไป
จากอุดรธานี 100 บาทครอบครัวคุณเจนจิราลุนบัวบานจากอุดรธานีนะครับ 100 บาท
อ้าว พี่กับใบมอนโยนลูก โยนให้ลงนะ
มาด้วยกันกับคุณอ่อนสร้อย
โยนเข้าไป
เนาะคุณสุพันธ์
โอ้โหโยนไหมลูก
ครอบครัวลุนบัวบานนะครับเป็นครอบครัวใจดีบุญเดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาลงครัวหอฉันกับทางวัดถ้ำผาแด่นด้วยในวันนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับนายดุษฎี
โยนเลย เข้ายังฟิลิปเข้ายัง เข้าไหม หมาหมดแล้วครับ
แสงลี
มีอีกไหมเอาอีกไหม
แสงสี นายดุษฎีแสงสีเนาะพร้อมครอบครัวนะครับจากสารคาม50 บาท
เอาให้น้องด้วยแบ่งให้น้องด้วย
พุทธศักดิ์ นะครับพร้อมครอบครัวจากสารคาม100
โยนเลย
บาทคุณจินตนายศประโคตรพร้อมครอบครัวจากสกลนครเรานะ50
โยนเข้าไปลูก
บาท คุณขนาดยศประโคตรพร้อมครอบครัว 100 บาท
อ้าวพี่ดิบโยนลงไปแล้วครับ 1 เหรียญ พี่หมอนเดินไปโยนลูก
นะครับแล้วก็สายบุญที่เดินทางมาร่วมวันนี้นะครับหลายๆท่านเนาะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามทุกท่านได้ไม่ประสงค์จะออกนามก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
โยนนี่ลูก โยนกับแม่โยน แม่นเลย
โอ้หัวหน้าทีมท่านอาจารย์ประภาสเนาะ คุณสายบุญไว้ไม่ว่า
เด็กๆสนุกมาก สนุกมากเลยครับการโยนเหรียญ
เราเจอกันเพราะว่า
พี่ดิบหมดยังลูก
สัมพันธ์กันมาก่อน
โยนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเด้อนะครับได้แล้วพอ100 บาท
ไป
อนุโมทนาสาธุขอจุดซอยอยู่ซอยสู้บุญทรงประสงค์อย่างไฟใดสมดาบนางหมายเด้อ
ไปลูก ไปเดินไปเดินไป
เด็กชายวิวัฒน์นะครับยุ่นดอน
ลงฝั่งไหนลูก
จากจังหวัดเลยนะครับ 20 บาทสาธุ
บาลงฝั่งนี้ไป
คุณซอยอยู่ซอยสู้หนุนทรงประสงค์อย่างไฟใดสมดาบนางหมาย
เดินลงตรงนี้นะลูกไป
จากไกลไก่ทางทั้งชีวิตข้างหน้าไปทางพออยู่สบายทั้งลูกชายลูกสาวเจ้าเป็นลูกเจ้าได้เถิงพอเลี้ยวเงื่อนเมเลี้ยวเงื่อนแห้งเจ้าพอมีมือแปลงเด้อนะครับ คนที่มาวัดธรรมประเด็นนี้
ส่วนคลิปวิดีโอพาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายเด้อเด็กๆบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว